นุ่งเก่งยีนยี่ห้อลีวาย ใส่เสื้อลายเครื่องรายสะพายเป เดินในรามทำตัวเท่ๆหมู่เราทั้งเพชายคนอื่นไกล จากบ้านเข้ามาเรียนราม ไม่ต้องถามว่าเราเด็กที่ไหน ความสุดยอดนั้นอยู่ที่ใจหมู่เราเด็กตายร้อยร้อยทั้งเพ บางคนก็วายนวดรึงรัง บางคนก็ใส่กางเกงเล บางคนใส่บูทเทเท โมเราทางเพค่าเพื่อชีวิต เป็นนักสู้เป็นนักเดินทางเป็นนักกว้างคว้างเรื่องด้านความคิด แต่จิตใจ ไม่เคยลงผิด นี่แหละชีวิตของโมเราแดงตาย น้องสาว น้องสาวชอบไม้ โมเราแดงตายสไตล์ทองแดงเรื่องหน้าตาเราไม่ต้องแรงเทื่อนอย่างแรงแต่อยากให้ดูที่ใจ น้องสาว น้องสาวคนดี สไตล์ของพี่นั้นชอบใส่เสื้อลายเป็นเอกลักษณ์โมเราแดกตายจะอยู่ที่ไหนนั้นบายบายอยู่แล้ว นุ่งเก่งยีนยี่ห้อลีวาย โมเราแดกตายไม่เคยเปลี่ยนแปลงความตั้งใจเราไม่ต้องแรงหวังอย่างแรงเรื่องใบปริญญา พ่อแม่ที่เฝ้ารอทางบ้าน อีกไม่นานลูกจะกลับไปหา จะกลับไปพร้อมใบปริญญาความปรารถนา ของโมเราเด็กตาย น้องสาวชอบไม้ มัวเราแดงตายสไตล์ทองแดงเรื่องหน้าตาเราไม่ต้องแรงเทื่อนอย่างแรงแต่อยากให้ดูที่ใจ น้องสาว น้องสาวคนดี สไตล์ของพี่นั้นชอบใส่เสื้อลายเป็นเอกลักษณ์โมเราแดกตายจะอยู่ที่ไหนนั้นบายบายอยู่แล้ว นุ่งเก่งยีนยี่ห้อลีวาย โมเราเด็กตายไม่เคยเปลี่ยนแปลงความตั้งใจเราไม่ต้องลางหวังอย่างแรงเรื่องใบปริญญา พ่อแม่ที่ฟ้าวรอทางบ้าน อีกไม่นานลูกจะกลับไปหา จะกลับไปพร้อมใบปริญญาความปรารถนา ของโมเราเด็กตาย
ครับผมพี่น้องครับนี่คือเด็กตาย
ครับ เด็กตายครับ
นะครับเขียนเองไหมครับเพลงนี้
เพลงนี้แค่เด็กครับท่านร่วงครับครับ
เขียนเองกันเองนะครับพูด พูดได้ตรงประเด็นกับวิธีของความเป็นเด็กตายนะครับ
เอ่อจะตอนจะตอนชีวิตของเอ่อเด็กใต้ที่เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพนะครับประมาณนั้น
ครับ ครับแล้วก็เพลงนี้รู้สึกว่ามีกระแสเป็นเป็นเป็นเพลงอยู่ในกลุ่มเพลงไม่ล่าสุดใช่ไหมครับ
กูไม่ไม่ล่าสุดครับ
อ๋อมีเพลงอะไรมั้งที่ออกมาช่วงนี้ในในใน
เอ่อตอนนี้ติดเล่นได้ฟังไปแล้วก็มีเพลงจากพระครับแต่เดียวจากพระไวยเลง
รวมๆครับ ชักพระนะครับ ไวยเลง
แล้วก็มีเด็กใต้ครับ
เด็กตายสามเพลงนะครับที่อยู่ในกลุ่มเพลงไหม
ก็มีเพลงสู้ต่อไปอีกเพลงหนึ่ง
อ๋อ
อยู่กลุ่มเพลงไหมครับ
ครับครับพี่น้องครับนี่คือนันท์ เรือใบ นะครับ
ครับผม
ฝากพี่น้องชาวทางใต้ด้วยนะครับถ้าใครต้องการที่จะให้นันท์ เรือใบพร้อมด้วยพี่น้องพ้องเพื่อนไปบรรเลงนะใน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 สถานบันเทิงของฐานหรือว่าในงานบันเทิงเรื่องต่างๆของฐานติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยใช่ไหมครับ
กับติดต่อได้เบอร์นี้นะครับพอดีตอนนี้กำลังออกสดอยู่ก็เลยมีโทรเข้ามาไล่ไส้ไม่ได้รับ
อ๋อครับผม
เดี๋ยว เส้นรายการเดี๋ยวก็โทรกลับนะครับทุกเบอร์ที่ค้างอยู่กับผมนี่มีงานมีอะไรทางทางใต้นะครับหรือว่าทางที่ไหนแล้วแต่ติดต่อได้ทางเบอร์นี้ครับ
ครับ ครับ เบอร์นี้เบอร์ตรงเลยนะ
เบอร์ตรงเลยครับเบอร์ตรง
เบอร์ตรงเลยนะครับพี่น้องครับยกเว้น
ครับผม
<coughs> ลูกนี้
ลุงนิยามโทรครับ
<laughs> เราไม่เล่นมาเจ้านี้เราเล่นมาลูกนี้
ครับ ก็มีมีงานนะร่วมกันเลยฝากงานนิดวันวันที่เก้า
ครับครับครับผมเออทราบข่าวว่ามีงานใหญ่ที่ที่ที่ไหนครับ
ครับ ที่สุราษฎร์นะครับที่สุราษฎร์วันที่เก้าที่ลานชานชาลานะครับพ่อแม่พี่น้อง้ที่อยู่ทางนั้นก็ไปต้อนรับกันได้นะครับแล้วก็วันที่วันที่สิบที่ลาน
สุราษฎร์นะครับผม โอ
ภูตะวันทุ่งใหญ่ครับ
อ๋อวันที่เก้านี้ลานชานชลากลางเมืองสุราษฎร์ธานี
ครับ ใช่ครับ
นะครับวันที่สิบนี้ลานภูตะวันอำเภอทุ่งใหญ่จ
กับผมั
งหวัดนครศรีธรรมราช
ครับแล้วก็
นะครับ
มีต้อนรับปีใหม่กันอีกคืนที่วันที่หนึ่งครับที่ควนนุ่นบ้านของกับห้าครับ
อ๋อ อ๋อคืนวันที่หนึ่งหรือคืนสามเอ็ด
ครับ คืนวันที่คืนที่หนึ่งครับ
คืนวันที่หนึ่งนะครับที่
ครับผม
ขวนนุ่น
ควนนุ่นครับ
ขวนนุ่นนะครับ แขแขไหนไปแขนั่นนะครับนี่นั่นแล้วไงไกลไกลที่ไหนมันมันไม่ร่อยนะ
ครับ ไม่รอดไม่รอดต้องต้องแก้แก้
แขแขไหนนะครับแขแขไหนไปแขนั่น <laughs> นะครับวันที่เก้าแต่อยู่ในเขตสุราษฎร์บันดอนนะครับก็ไปที่ร้านชานชาลาไปมีมีศิลปินใครมารวมนกกันบ้างอ่ะมารวมพวกกันมั้ง
เอ่อวันนั้นก็จะมีกับห้านะครับแล้วก็มี ลุงมวลโกจร
โอ้นะครับผม
ครับแล้วก็มีน้องทีเดชครับ
อ๋อก็มีทีเดชซาพังห้า
ครับผมซาบังฮา
<laughs> สบังห้ากว่าภูเก็ตนะครับพร้อมด้วยเนมเกต
ครับ เน้นเกตครับ
ลุงมนโกจอน
เน้นเกตยุคไม่ตอนนี้
เฮ้ยงานการไม่ทำแล้ว
ไม่แหละครับตุ้มมาแหละครับตุ้มมาแหละ
ได้แล้วครับคลื่นคลื่นได้ไม่คว้าวเลยยกคนอื่นไปแล้ว
ครับ
ฮิวกีตาร์เดินทางอย่างเดียวแหละลุงมนเราครับ
ครับอ่าเป็นศิลปินเต็มตัวแหละครับตอนนี้
เออกับผม
ก็ได้
รุ่นใหญ่นะครับเป็นพี่ที่เราเคารพรักกันคนนึงสำหรับปีมวลนะครับ
ครับได้ข้าวจะหิ้วกีตาร์ขึ้นมากรุงเทพเลยนะ
อ๋อใช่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 
อ๋อครับ ครับ
เดี๋ยวได้เก้านะครับอายุกีตาร์มาของเทปเดียวได้พบกันแล้วตัวเป็นๆว่ารูปล่อหุ่นดีขนาดไหนนะครับ
ครับโอ้อ่ารูปล่อครับหุ้นก็ดี
คนนี้ลุงมวลโคจรนะครับขวัญใจของพี่น้องชาวเวิร์กเอ็มสุราษฎร์ธานี
ครับ
นะครับว่าจะรวมคอนเสิร์ตกับนันท์ เรือใบด้วยวันที่เก้าที่ร้านชานชาลา
ครับใช่วันที่เก้าครับ
วันที่สิบด้วยไหมครับที่
วันที่สิบด้วยครับ
วันที่สิบที่ร้านภูตะวัน
ครับผม
ภูตะวันก็อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัด
ครับอ่าจังหวัดนครศรีครับ
นครศรีธรรมราชนะครับพี่น้องก็เล่กันอยู่มากในทุ่งใหญ่ในลำซับเล่กันทั่วนะครับไม่เจียงกีปาท่าทีวีนะครับเบาเอกเมืองคอนได้เปิดพื้นที่นี้ให้กับโมเรานะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นใครพี่น้องจะได้เห็นว่าล่าสุดก่อนตรงนั้นแต่ว่าการแลปห้ามาเนี่ยอาจารย์ไข่มาริวนา
ครับ ครับผม
นะครับก่อนหน้านั้นก็มีศิลปินสลับซับเปลี่ยนกันมานะครับพี่น้องที่เล่กันอยู่ทางหน้าจอทางบ้านถ้าว่าฐานต้องการที่จะมารวมเล่นกันเหมือนกับตรงนั้นเหมือนกับกันละปังห้าติดต่อมาห้าผมได้เลยนะครับก็เบอร์โทรนั้นลงก็ขึ้นกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ครับก็นั่นก็คือผมก็ขอบคุณแทนศิลปินหลายๆฐานนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อแต่ล่วงเป็นเหมือนกับบอกเสียงให้กับ
ครับ
น้องๆหลายๆฐานนะครับที่ได้มาออกสื่อตรงนี้ก็ทำให้เป็นที่รู้จักกันเอ่อทั่วทางภาคใต้หรือว่าทั่วประเทศกันตอนนี้ก็หลายๆคนแล้วนะครับขอบคุณมากจริงๆตรงนี้ครับ
ครับ ครับผมพี่น้องครับนี่คือ นันท์ เรือใบถึงเป็นตัวแทนของลูกหลานของพี่น้องชาวใต้ที่เดินบนเส้นทางฝันของตัวเองด้วยหัวใจที่เป็นทองคำแม้นว่าจะต้องใช้เวลากว่าจะมาถึงวันนี้นี่น้องนันท์ใช้เวลากี่ปีในการที่จะเดินทางตามเส้นทางสายดนตรีเนาะ
กับสายดนตรีผมค่อนข้างจะนานมาเพราะว่าตั้งแต่เริ่มเล่นโฟกอยู่ในกรุงเทพนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
หลังนั้นก็ไปอยู่ในส่วนของอัดห้องอัดเสียงอยู่เบื้องหลังเลยก็ช่วงหนึ่งช่วงใหญ่ๆนะครับ
อ๋อ ครับ ครับครับ
ก็ได้รู้จักเอ่อคนโน้นคนนี้ได้เลยก้าวเข้าสู่วงการครับ
ครับ อ๋อก่อนหน้านั้นก็ใช้เวลาในการเรียนด้วยและการเล่นโฟก
ครับผม
เล่นโฟกหลังจากเล่นโฟกก็เข้าไปอยู่ในห้องอัด
ครับ
นะครับเป็นไปเรียนรู้อยู่ในกระบวนการบันทึกเสียง
เอ่อเรียนรู้ในกระบวนการเอ่อกระบวนการการผลิตอะไรแบบนี้นะครับครับผม
ครับ ครับผม หลังจากนั้นก็ออกมาทำเป็นของตัวเอง
มาทำเป็นของตัวเอง
ในขณะเดียวกันก็ประกอบอาชีพเพื่อที่จะนำพาชีวิตตัวเองให้รอดไปด้วย
เอ่อใช่ครับใช่ครับก็เอ่อลมบางทีมันเน้นด้านเดียวอาจจะไม่ได้ครับใน
นะครับ เออ ใช่ครับ
ช่วงนี้การเป็นอยู่
เดี๋ยวไม่ได้เข้าถ้าว่าเราเน้นนั่นเดียวเดี๋ยวไม่ได้เข้าสุบัติชิตโบราณเดียววะ
อ่าใช่
ศิลปินใช่เอง
ครับ
เพราะฉะนั้น เราต้องอยู่กับปัจจุบันอยู่กับความเป็นจริงความฝันเขาบอกว่าอยู่อย่างมีฝันแต่ว่าต้องอยู่กับความเป็นจริงใช่ไหมครับเราอยู่ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เราต้องฝันอยู่ตลอดเวลานะครับเมื่อน้องนั้นใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสิบปีสิบสิบกว่าปีนะครับสิบกว่าปีในกว่าที่จะมาเป็นศิลปินเต็มตัวที่เดินทางด้วยตัวเองแม้นว่าไม่ได้มีองค์กรใหญ่ๆรองรับแต่ว่าเดินด้วยหัวใจ
ครับ ไม่ไม่ต่ำครับ ครับผม
ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้พี่น้องได้รู้จักได้ยอมรับในผลงานในระดับหนึ่งนะครับและก็ยังรอยังคงที่จะเพียรพยายามสร้างสรรค์ผลงานตามความฝันของตัวเองเพื่อที่จะให้พี่น้องได้เสพ
ครับ ก็อยู่ที่พี่น้องครับจะให้กำลังใจกันในถึงขนาดไหน
ครับ ครับ
สนับสนุนศิลปินทุกท่านนะครับจะยืนอยู่ได้ก็เพราะพี่น้องนี่แหละถ้าพี่น้องไม่อุดหนุนเนี่ยศิลปินเนี่ย
ครับ
ไม่สามารถยืนอยู่ได้เลยครับในสังคมนี้ครับผม
ครับผมถึงแม้ว่าท่ามกลางพี่น้องที่มีท่ามกลางศิลปินที่มีอยู่มากมายนะครับพี่น้องก็ยังรับยังเปิดใจรับหมู่เรา
ครับ
นะครับเปรียบเสมือนจีปาท่าทีวีพี่น้องมีทีวีเป็นรอยจอตอนนี้กับมีรอยช่องรอยเป็นรอยรอยช่องไล่รอยช่องเลยทีเดียวทางช่องลักแต่ว่าพี่น้องก็ยังเปิดใจรับหมู่เราชาวจีปาท่าทีวี
ครับ
นะครับซึ่ง บ่าวเอกเมืองคอนเรือคุณอิสระเดชเซงนะครับได้ ล้อมหมู่เรานะครับเพื่อที่จะสร้างจีปาท่าทีวีให้เป็นสื่อของพี่น้องชาวใต้
ครับผม
นะครับได้เป็นระบบเสียงในทุกๆเรื่องราวเปรียบเสมือนองค์คาพยพทั้งหมดของจิตวิญญาณในความเป็นลูกปักใต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านของสังคมนะครับเรื่องของบันเทิงเอาสาระและเรื่องราวของศิลปวัฒนธรรมเรื่องนี้เราไม่ทิ้ง
ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นน้องนั้น น้องนั้นเองก็เป็นคนลูกหลานของพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานี
ครับอยู่พัทลุงครับอยู่อำเภอบางแก้ว
อยู่อยู่อำเภอไรครับน้อง บางแก้วทราบข่าวว่าเป็นลูกหลานโนราด้วย
ครับ ครับลูกหลานโนราโดยตรงเลยครับว่าผมเจอจริงชื่ออานันต์สุริยจันทร์นะครับ
อ๋อ ครับผม
เป็นล้านโนราคลืนสุริยจันทร์อยู่เอ่อ
อ๋อโนราคืนนะ
ครับ
โนราคืนถึงเป็นโนรา
อันนั้น
ขึ้นเฉยแล้วก็ดั้งเดิมเป็นบรมครูของโนราเหมือนกัน
ครับนั่นคือฝ้ายฝ้ายพอนะครับแต่ส่วนฝ้ายแม่ก็ก็ล้านโนราออมจิตครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อนะครับผมก็ควายโนราตังโกใน
ครับ ฝ้ายโนราตังโคครับ
ในรำนักคิด
เลือดแต่นั่งลุงอย่างนี้ต้องมาต้องมาฝึกกันหนาล่วง
แต่ แต่ให้นั่งลุงเราเราเราต้องฮัดในมือเยอะหน้าล่วงถึงแม้ว่าจะลุงล่านั่งลุงแต่เพิ่งฮัดนั้นเล่นนั่งลุงมือเยอะ
ครับ ครับ
นะครับเพราะสมัยเด็กๆเนี่ยที่ฮัดแล้วลุงก็ไม่ให้เล่นต้องเล่นนั่งเอง
ครับ
<laughs> ซึ่งฮัดเล่นนั่งลุงมือเยอะนี่แหละ
ครับ
<laughs> ซึ่งน้องในฮัดโนราไม่ได้เด็ก
ก็ก็ไม่ไม่ได้ฮัดครับไม่ได้ฮัดครับ
ไม่ได้ฮัดนะแต่แต่ว่าก็ชื่นชมเพราะว่าโมเราก็เรียกว่ามันอยู่ในจิตวิญญาณนะเกิดมามันมันมันเสี่ยงปีเสี่ยงโมงเรื่องจริงมันอยู่ในสายเลือดมันอยู่ในจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นอย่าง
มีจิตวิญญาณครับ
บทเพลงนางเอกโนราที่น้องนั้นถ่ายทอดไปในเบรกแรกเนี่ย
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นบทเพลงที่พูดถึง บรรพบุรุษ
ใช่ครับก็พูดถึงเอ่อ วัฒนธรรมทางฝั่งใต้ในในเรื่องของดนตรีกันบังเอิญมันเล่นสดปนี้ไม่สามารถเอ่อนำปีมาเบาได้
ครับ ครับ อ่าครับผม
ครับแต่ถ้าฟังเต็มของจริงๆแล้วมันจะมีเสียงปีไม่ทำให้คิดถึงบ้านครับ
ใช่ใช่ ครับผม ถ้าปีถ้าเป่าออกทีวีเสียงดังก็ไม่ได้
ครับ
พอพอเสียงปีดังแรงก็หู้ถึงเดียวหู้ที่อักเสบ
ครับไม่ได้เขาห้ามครับ
บางที่พี่น้องเปิดลำโพงแหมวนลุ่มดังแรงใช่ไหม
ครับครับไม่ได้
ทีวีพอปีตัดใต้พอปีเขาหูดังแรงอักเสบ
ต้อง ต้องอุดอุดหูไว้ก่อน
นั่นแหละ เอาเลยครับพี่น้องครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันออกมาจากวาจาของผมต้องการให้พี่น้องมีรอยยิ้มและมีเสียงหัวเราะไม่มีวาระลึกลับซับซ้อนยกย้อนซ้อนเงินได้เลยต้องการแต่จะให้พี่น้องได้มีความสุขเพียงเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ วันนี้น้องนันมาเล่นเคนี้นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ รับรู้รับทราบถึงผลงานที่น้องนันได้สร้างสรรค์โดยตัวเองเมื่อเราเป็นลูกหลานของพี่น้องชาวใต้ที่เราไม่มีองค์กรรองรับที่มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเราเดินทางด้วยหัวใจ
ครับก็นั่นคือผมผมมีผู้ใหญ่ไล่ไล่ฐานนะครับ อย่างที่ผ่านมาก็ได้ได้ประหยัดก็ช่วยไว้เยอะนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็นั่นแหละก็คือ มาอัลบั้มนี้มาทำเองก็จริงแต่ยังมีคำปรึกษาให้อยู่ตลอด
ครับครับครับ ครับ
การนี้มีน้าหลวงนะครับและมีหลายๆฐานต่างใต้ที่ไม่ได้ชื่อลงมวลเลยคือหลายๆฐานที่ว่าให้ให้ให้การสนับสนุนนี้ผมเลยเดินได้นะครับถ้าไม่นั้นไม่สามารถเดินได้ครับในตัวคนเดียวครับ
ครับ เออ ครับ ครับผม ครับผม ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับระบบเสียงวันนี้นะครับขอบคุณลูกลูกบ้าวนั่งบนนะครับนายลูกลาวนั่งบน
ครับ
ลูกบ้าวนั่งบน นายวิทยวัฒน์ชูอ่อนหรือหรือว่าเอ็กซี่สังนะครับซึ่งเป็นคนทำดนตรีเด็กใต้ด้วย
ครับทำเด็กตายครับ
คนเล่นดนตรีเพลงเด็กใต้ด้วยนะครับ
ก็ช่วยอยู่ตั้งแต่จุดแรกครับทำกองรับได้ในตั้งแต่เพลงใจบัดพลอกนะ
ตัวเท้า เนี่ย นี่คนนี้นะตัวเท้าเต็ดครับ
กับ
แต่ใจเท่านี้ ใจเย้ยครับ
ใจใจใหญ่แต่ใจสั้นใจสั้นมาก
ใจเย้ยครับใจเย้ยเออใจใจสั้นใจสั้นแต่เร็วตัวใจเร็วนะครับ ครับพี่น้องครับนี่คือพวกเราอยู่กันแบบผีแบบน้องและวันนี้ต้องขอขอบคุณ จีปาท่าทีวีโดยเฉพาะผู้บริหารที่มองลึกนึกไกลใจกว้างนะครับมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนึกถึงถิ่นฐานบ้านเกิดนั่นคือบ่าวเอกเมืองคอนที่ให้พวกเราได้ ทำมาออกรายการกันนะครับบอกทำไรก็ได้อย่าด่าแม่ชาวบ้านอย่างเดียวนะลุงเอ้ยเดี๋ยววะ
ครับ
<laughs> นะครับรายการภาษาบ้านเราคือ คือบ่าวเอกได้มอบเวลาในช่วงนี้ให้ผมได้ได้นำเสนอเผยแพร่นะครับอัตลักษณ์แห่งรักเหงาชาวใต้ตามวิธีของน้าหลวงน้าหลวงทำไรกระทำเพื่อที่จะให้พี่น้องได้เสพอรรถรสของความสุขและที่สำคัญครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับถ้าต้องการในจีปาท่าทีวีอยู่ได้เป็นช่องทางเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องชาวใต้อยู่ได้นานๆพี่น้องก็ต้องสนับสนุน นะครับสินค้าจากทิปเปอร์เนช็อปในทุกๆชิ้นทุกๆอย่างที่บอกกล่าวผ่านจีปาท่าทีวีนะครับการที่พี่น้อง สนับสนุนนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของคนอาหารเสริมของพืชหรือว่าการบอกเล่าในเรื่องราวต่างๆจากจีปาท่าทีวีนั่นหมายถึงว่าจีปาท่าทีวียืนยัดรับใช้พี่น้องอยู่ได้เพราะรายได้เดือนหนึ่งตรงนั้นเดือนนึงไม่ต่ำกว่าล้านห้าถึงที่ว่าล้านห้าถึงสามล้านเพราะฉะนั้นเงินตรงนี้นะครับไม่ใช่เอาคนว่าล้านสามคนมายืนแล้วจ่ายได้นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น มันมันเป็นเงินมหาศาลนะในภาวะที่ยั่งโลหนึ่งสี่สิบบาท
ครับผม
เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ จะให้หมู่เราจีปาท่าทีวียืนยัดรับใช้พี่น้องอยู่ได้เป็นกระบอกเสียงของพี่น้องชาวใต้เพื่อที่จะให้ลูกหลานชาวใต้ได้เผยแพร่ความสามารถก็อย่าลืมนะครับช่วยกันสนับสนุน ไม่ต้องบริจาคแล้วครับแค่พี่น้องสนับสนุนสินค้าหรือว่าอาหารเสริมหรือว่าไม่ไหวได้ที่เราได้บอกกล่าวผ่านจีปาท่าทีวีพี่น้องมันไม่ถึงสิ่งที่จะจีปาท่าทีวีจะยืนยัดรับใช้เป็นรังอุ่นของหัวใจของพี่น้องอยู่ได้นานๆนะครับพี่น้องครับและถ้าพี่น้องต้องการที่จะมา ออกรายการกับผมแบบน้องนันแบบพี่น้องอีกหลายๆคนเดียวนี่วันที่วันที่แปดก็จะเป็นอ่าหลวงเรินเจริญเจริญนะครับแล้วก็วันที่วันที่สิบแปดเสาร์ห้า
ครับผม
อ่าหลังจากเสาร์ห้าก็จะเป็น อ่า
นุ่มล่อนุ่มล่อ
อ่าเสาร์ห้าเสาร์ห้าวันที่วันที่สิบแปดครับ
ช่องว่ากับลุงม่วนใช่ไหมครับ
เสาร์ห้าก็ลุงมวนเสาร์ห้าก็ลุงมวนนะครับอ่า ต่อได้ก็รักจะมาครับเน็ตเกต <laughs> นะครับพร้อมด้วย <laughs> เนมเกตเรามาเล่นะครับวันเนมเกตอยู่ไว้นะครับลุงมวนลุงมวนนะครับพี่บ้าวผมกับแล้วก็ หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสามอ่านะครับนำทีมโดยอาอัตถาลานะครับมาในนามของกิไลพี่อัตจะมาพาอัมกิไลจะพาก้อนทาแขกกิไลมาแกงส้มให้พี่น้องได้กินกันนะครับพอช่วงท้ายปีเก่าเสร็จพอต้นปีใหม่ปั๊บวันที่แปดเอสันติภาพ
ครับ
อ่าเอสันติภาพก็จะมากันเต็มวงนะครับหลังจากนั้นก็จะมีกันไล่เรียงกันมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องต้องการนี่มายื่นในรายการตาตอนตอหรือว่าที่จองจิปาท่าทีวีนะครับหรือว่าจะส่งผลงานมาก่อนก็ได้ ลงทุนแค่ส่งแผ่นมา
ครับ
อ่าให้ไล่แผ่นดีวีดีมันนะครับอย่าเอาตัวอย่างมันใครบางคนนะครับอีส่งแผ่นเพลงมาเปิด
ครับ
ไล่แผ่นเอ่อ ซี ดี อาร์ มานะครับพี่น้องครับผมไม่อยากบอกว่าอาร์มกินเลย
เอา เอาเอาเอ็มเอาเอ็มวีซ่ามาอ่ะ
เออบอกว่านั่นแล้วเออควักเพลงกันเอาซ่ามาเกจองนะครับมาถึงช่องแผ่น ซี ดี อาร์ มาแผ่น ซี ดี อาร์ ก็ไว้อะไรอย่างปีซ่าไม่กว้างในรถ เออทำมันทำแน่ไงโตไม่รู้อะไรมันจะ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับนะไปไล่แผ่นดีวีดีมานะเนี่ยนะลูกเปิดได้ นะครับเอาละครับฐานไล่เป็นไฟล์ เอ็ม พี ทู หรือว่า เอ่อ เอ็ม พี ทู ก็ได้นะครับ เอ วี ไอ หรือ M M M เอ็ม พี ทู นะครับ เอ็ม พี สองนะ
ไปปรึกษาฝ่าย production เราได้
ฮะ
เอาอยู่เขาเขาแนะนำได้ครับ
เอาเอาอยู่ บางทีก็ได้มันกำลังเอาอยู่ ถ้าไม่ว่างถ้าเอาอยู่ ว่างแต่ถ้ากำลังเอาอยู่นี่ไม่ว่าง <laughs> อีกที่ตังนะครับน้องเบาเอาเลยครับพี่น้องครับให้พี่น้องได้เซฟอรรถรสของบทเพลงของน้องนั่น กินไล่น้องนั่นเรือใบและกินไล่กินไล่เรือใบนี่ก็อยู่ในโมงเดียวกัน
คน คนเดียวกันครับคนเดียวกันก็อยู่ในทีมงานเดียวกันทั้งหมดครับ
นะคนเดียวกันครับ ครับผมอีกสักสองบทเพลงหลังจากนั้นก็มา พบกันอีกสักอีกอีกเบรกหนึ่งนะครับในเบรกสุดท้ายตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ทิ้งท้ายด้วยสองเพลงกันก่อน เรียนเชิญครับ